คุณเจ้าพระครูวิมลบุญกุศลนะครับ เจ้าวาดวัดวิมลนิวาสนะครับ ที่ได้ประสานงานอำนวยการและก็ดำริให้ กิจกรรมในครั้งนี้ได้เกิดขึ้นนะครับ ขอขอบพระคุณศูนย์อำนวยการ ศูนย์เพาะชำกล้าไม้จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอำเภอเสลภูมินะครับ ที่สนับสนุนกล้าไม้จำนวน หนึ่งพัน ต้นนะครับ ประมงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับสนับสนุนพันธุ์ปลาจำนวน ห้าสิบเจ็ด ถุง เป็นจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ตัวนะครับ จะมีปลาตะเพียนแล้วก็ปลานวลจันทร์นะครับ แล้วก็ท่านกำนันตำบลพระธาตุนะครับ นายอภิวัฒน์ โพธินามนะครับสนับสนุนพันธุ์ปลาอีก ยี่สิบ ถุงนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณนะครับส่วนราชการระดับอำเภอระดับตำบลนะครับ ที่ได้นำบุคลากร ได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ และที่ขาดไม่ได้นะครับ ขอบพระคุณท่านนายอำเภอนะครับ นายคณพจน์ นิธิธนาพลนะครับนายอำเภอเชียงขวัญนะครับ ที่ได้อำนวยการสั่งการทีมงาน และต้องขอขอบพระคุณทีมงานที่การปกครองอำเภอเชียงขวัญทุกท่านนะครับ และก็ขอบพระคุณนางสมศรีเลิศล้ำหวานนะครับ ท่านนายกเทศมนตรีตำบลเชียงขวัญ และก็ทีมงานนะครับ ที่ได้จัดสถานที่ครั้งนี้ขึ้นได้อย่างเรียบร้อยและสมพระเกียรตินะครับ ขอขอบคุณมาณที่นี้ครับ